รุ่นนี้นะคะพี่ตัวนี้เป็นเสื้อค่ะ เสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะพี่ผ้าดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ เป็นงานปักทั้งหมดนะที่พี่เห็นงานปักไม่ใช่งานสกรีนนะคะพี่ตัวนี้งานเป็นคอปกแบบนี้นะคะพี่และกระดุมมุกสีเดียวกับตัวเสื้อแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่แขนจะใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะงานเป็นของสาวอวบนะตรงนี้นะคะพี่ตรงช่วงบ่าตรงนี้จะแต่งลูกไม้นะคะพี่เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะแล้วตรงบ่าจะมีซับในตรงลูกไม้นะคะให้อย่างดีเลยตัวนี้นะคะพี่ลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าของเขาไม่ยืดนะพี่และผ้าไม่มีซับในนะคะพี่ตัวนี้นะรุ่นนี้อกหน้าผ้า48นิ้วค่ะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่28นิ้วนะเป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยนะจริงๆจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่เป็นงานปักแบบนี้นะคะพี่ด้านหน้าเป็นงานปักสวยๆส่วนด้านหลังนะเป็นเรียบๆแบบนี้ลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะคะพี่ตัวนี้นะขอให้โปรพี่สำหรับคนที่กดติดตามช่องนะคะพี่239เท่านั้นลินินผสมฝ้ายงานปักอย่างดีเลยอกหน้าผ้า48ความยาวเสื้อ28นิ้วค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีขาวพี่เดี๋ยวพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะตัวนี้ค่ะพี่สีขาวนะคะพี่ปักสวยๆแบบนี้เลย239เท่านั้นสีขาวนะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะสวยมากๆเลยเป็นงานปักลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีต่อไปนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะอกหน้าผ้านะคะพี่48นิ้วความยาวเสื้อ28นิ้วลินินผสมฝ้ายปักลายสวยๆเลย239เท่านั้นเขียวอมฟ้านะคะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีโอรสเป็นสีโอรสอ่อนแบบนี้นะ <coughs> ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่สวยมากๆเลยลินินผสมฝ้ายงานปักอย่างนี้นะคะสีนี้จะเป็นสีม่วงนะคะพี่เป็นม่วงอ่อนแบบนี้นะ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ดูลายนะคุ้มมากๆงานตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวมากๆงานตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะพี่ดูดีๆนะตัวนี้เป็นสีฟ้าอีกสีหนึ่งเมื่อกี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่ถ้าตัวนี้พี่เรียกว่าเขียวอมฟ้านะถ้าตัวนี้นะคะถ้าพี่จะเอาตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชาหรือส้มเดียวนะคะพี่อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้อ28นิ้วเสื้อลินินผสมฝ้ายอย่างดี239เท่านั้นและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะพี่งานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ให้โปรพี่แค่239เท่านั้นค่ะ ค่าส่งนะ29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆเลยลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้นะคะปักแน่นๆเลยไม่ใช่งานสกรีนนะอกหน้าผ้า48 นิ้วความยาวเสื้อ28 นิ้วให้โปรแค่239เท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะพี่มีส้มเดียวนะ สีนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะตัวนี้จะเรียกเขียวอมฟ้านะคะพี่ถ้าพี่จะเอาตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าดูดีๆนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ สีต่อไปถ้ารับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะเป็นม่วงอ่อนแบบนี้นะ ถ้ารับตัวนี้พิมพ์ว่าสีบานเย็นค่ะพี่ สีนี้จะเป็นโอรสอ่อนนะคะพี่สีมันจะอ่อนอย่างนี้นะอกหน้าผ้านะคะพี่48 นิ้วความยาวเสื้อ28 นิ้วค่ะ239นะพี่คุ้มมากๆเลยสีนี้จะเป็นสีกลีบบัวนะคะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่เก็บได้เก็บเลยสีนี้จะเป็นสีขาวค่ะพี่เสื้องานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ให้โปรแค่239เท่านั้นนะ